วันนี้นะคะ คุณพี่จะพาน้องสาวมาเที่ยวชิบูย่าย่านแบบเขตชิบูย่า
ชอบช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
เออ
วันนี้น้องสาวได้มาเที่ยวชิบูย่ากับคุณพี่สาวละ ดีใจมากมายเลย วู้ฮู้ ว่าแต่คุณพี่จะพาไปไหนบ้างนะ เอ๊ะ อะไรกลมๆ นี่น่ะเหรอคือห้องน้ำ ห้องน้ำจริงดิ นี่น่ะเหรอห้องน้ำ นี่ก็ห้องน้ำเหรอ นี่ก็ห้องน้ำเหรอฮู้ ห้องน้ำจริงดิ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในสถานที่ที่หนึ่งที่เราก็งงๆเหมือนกัน คือคุณพี่สาวพามานะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าคุณพี่สาวไปไหนตอนนี้ ดิฉันก็งงเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราลงรถไฟที่ชินจูกุใช่ไหม แล้วเราก็ขึ้นบัสนั่งมา ถึงป้ายรถเมล์ปุ๊บนางวิ่งเข้าไปเลย เออ ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย อ้าว
อ้าวเริ่มอ้าวอะไรเนี่ย
เป็น
เริ่มคลิปแล้วเหรอ
อ้าว เอาไมค์ไปติดก่อน อ้าว ติดไมค์ก่อนค่ะ ติดไมค์
เริ่มคลิปแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว โอ้โห ใครจะไปรีรอ ไปทำอะไรคะเนี่ย ในกลมๆไอ้ใหญ่ๆข้างหลังเนี่ยคืออะไร
ไปเข้าห้องน้ำมา
ว้าย นี่คือห้องน้ำเหรอเนี่ย
ห้องน้ำที่ดูเหมือนอะไรไม่รู้กลมๆยานอวกาศ
จักรวาลเออ อะไรสักอย่างนะ
<laughs> ขาวจั๊วเลย
คืองงมากนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน แล้วเราจะทำอะไรกันในวันนี้ คลิปนี้
วันนี้นะคะ คุณพี่จะพาน้องสาวมาเที่ยวชิบูย่าย่านแบบเขตชิบูย่า
เฮ้ย ชอบ ช้อปปิ้ง
เออ
ช้อปปิ้ง
มา และที่แรกที่นี่ก็คือ
คือ
ห้องน้ำนั่นเอง
เราจะทัวร์ห้องน้ำกันเหรอคะเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
บ้าบอ
วันนี้จะเป็นวัน Toilet Tour <laughs> ไม่ว่าบอกใครก็จะงงว่าเราจะมาทัวร์ห้องน้ำทำไม
อ่ะ แต่ว่ามันก็เป็น toilet ที่หน้าตาประหลาดมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันชื่ออะไรเนี่ย มันคืออะไร
คือมันเป็นโครงการแบบโตเกียว Toilet เขาจะแบบให้สถาปนิกชื่อดังนักดีไซเนอร์ชื่อดังมาช่วยกันออกแบบห้องน้ำให้กับในเขตย่านชิบูย่า
เออ อ๋อเหรอ อ๋อ นี่ไง สิ่งนี้นะคะ The Tokyo Toilet Guide Map
อันนี้ก็ที่แรกก็คือของคุณคาซูซาโต้เป็นคนออกแบบ
อ๋อ เป็นสถาปนิกเหรอ
อ่า ใช่
อ๋อ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันที่นานาโกโดริโคเอ็น ก็ถ้าเกิดใครขี้เกียจเดินจากสถานีมาไกลไกลไกลมากเลยอะ
เออ
ก็คือนั่งบัสมานะคะ
ถึงเลย
ใช่ บัสก็คือขึ้นจากชินจูกุ
อืมประมาณสิบหกนาที
เออ ป้ายรถเมล์เบอร์ยี่สิบ บัสเบอร์สี่สิบห้า เอาจริงก็คือเปิด map มาก็ได้ search search เอาเดี๋ยวก็เจอนะ เพราะเราก็เป็นอย่างนั้น
คือคอนเซปต์ของห้องน้ำที่นี่อ่ะมันคือเป็น Hi Toilet
คืออะไร
คือเขาบอกว่ามันจะเน้นแบบการใช้คำสั่งเสียง
อ๋อเนี่ยเหรอ
เนี่ยเอออย่างเงี้ยว่าแบบเราต้องพูดอ่ะมันถึงจะเปิดมันถึงจะปิดแต่จริงๆมันกดปุ่มได้เขาบอกว่าไอคอนเซปต์เนี้ยมันมาก่อนที่จะเกิดโควิดอ่ะแต่พอเป็นโควิดปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าเออมันก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องใช้มือในการจับ
เฮ้ย เออ อ๋อ
คือเขาบอกว่าที่ทำเป็นทรงกลมแบบเนี้ยเพราะว่าเพื่อช่วยในการระบายอากาศ
อืม
ระบายกลิ่นออกไปด้านนอกได้ดีเขามี
เอาจริงก็ยังมีกลิ่นอยู่นะคะ
section อะไรให้ดู แต่เนี้ยเมื่อกี้ฉันอะเข้าห้องน้ำใช่ไหมฉันก็พยายามจะพูดว่าแบบ say hi hi toilet อะไรอย่างเงี้ยพยายามพูดแล้วแต่ว่ามันไม่ตอบสนอง
สำเนียงเราไม่ได้ น้องอยากลองแต่ว่าก็เขินอายนิดนึง
อ่ะลองอันนี้ก็ได้มั้งแบบ turn on the sink หรือว่าแบบให้ให้แบบให้น้ำไหลอะไรอย่างเงี้ยตอนจะล้างมือ
น้องไม่ ปวดเลย หรือมันต้องพูดภาษาญี่ปุ่น
อ่ะลองพูดลองพูด
พูดกับตรงไหนอ่ะ
พูดตรงนี้คือเขาจะมีไมโครโฟนให้
อ๋อพูดตรงนี้เหรอ อ๋อ はいトイレ
เงียบ เงียบ
水を出して水を出してเอามือไปลองเถอะ
จริงๆเอามือไปลองมันก็ก็ออกไง มันไม่เห็นต้องใช้แบบอะไรเลย
เพื่อ 扉を開いて
กดเองก็ได้อะ
เศร้ามากเลยเออกดเองเถอะ
Open อะ
อุ้ยตายโถส้วมก็ปั่นให้ด้วย
เธอหรือว่ามันต้องใช้สมาร์ทโฟนในการกด คิว อาร์ ก่อน
โอ้มันก็เหนื่อยไปเนอะ
ใช่กับการเข้าห้องน้ำถ้าจะต้องขนาดนี้
เออจริง
แต่ถ้าพูดในแง่ดีไซน์มันก็คือดึงดูด เราก็เห็นว่ามันมีในภาพยนตร์ใช่ไหมที่เขาแบบมีการมาถ่ายทำที่นี่ด้วย
ใช่ น้องดูแล้วนะ เรื่อง Perfect Day
อืม
ก็เป็นตัวละครที่เกี่ยวกับว่าเขาเป็นคนทำความสะอาดห้องน้ำสาธารณะที่แบบดีไซน์แปลกๆพวกเนี้ยแหละ แล้วก็แบบว่าไปหลายๆห้องน้ำเลย ก็วันนี้ที่จะพาไปของเราเนี่ย ก็ไม่ครบหรอก ไม่ครบทุกที่เพราะมันเยอะมาก
มันมีประมาณสิบเก้ากว่าอันอย่างเงี้ยเลยเราไปแค่สี่อันพอเหนื่อย
เออ เออ แค่นี้ก็แบบว่าหมดเงินเยอะเหมือนกันนะเดินทางแต่ละที่เนาะเพื่อไปดูห้องน้ำ
เออ ใช่ Toilet Tour Toilet Tour
<laughs> อ่ะ
อันนี้ก็เป็นที่ที่หนึ่งเรียบร้อย
นี่
เดี๋ยวเราจะแวะไปอีกที่หนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันอันนี้
ใช่ เดินไปได้ไหม
เดินไปก็หลายกิโลอยู่นั่งรถบัสไปจะดีกว่า
อ่า
จากที่แรกเราก็ข้ามฝั่งมานั่งรถบัสไปต่ออีกที่กันจ้า ที่นี่พอลงรถบัสแล้วจะต้องเดินต่ออีกหกนาทีนะ
โอเคมาถึงแล้วค่ะ แต่พอเรากลับมาเช็คที่บ้านแล้วเนอะปรากฏว่าคลิปไม่มีเสียงค่ะ เออ ก็เดี๋ยวให้คุณพี่สาวนะคะ พากย์เสียงเล่าให้ฟังเลยละกัน
อ่ะมาค่ะ คุณพี่สาวจะเล่าให้ฟัง ห้องน้ำแห่งที่สองนี้เนี่ยมีฝรั่งมาดูกันเยอะมากเลย เพราะว่าเป็นผลงานการออกแบบของสถาปนิกชื่อดังก็คือคุณโซฟูจิโมโตะ เขามีความคิดในการออกแบบห้องน้ำก็คือห้องน้ำเนี่ยเปรียบเสมือนกับลานน้ำพุกลางเมือง เป็นเหมือนลานชุมชนที่มีพื้นที่สาธารณะให้คนมารวมตัวกัน เขาเนี่ยอยากจะสร้าง Public Space แบบใหม่ ให้เป็นจุดศูนย์กลางของชุมชน ทำให้คนได้มารวมตัวกันโดยมีสื่อกลางเป็นน้ำ เราจะเห็นได้ว่าเขาออกแบบให้ส่วนล้างมือเนี่ยเปิดออกสู่ถนน เพื่อลดปัญหาเรื่องของจุดอับทางสายตา ทำให้การเข้าห้องน้ำมีความปลอดภัยมากขึ้น โดยรูปร่างที่มีการเว้าตรงกลางและติดตั้งก๊อกน้ำที่มีหลายระดับความสูงแบบนี้เพื่อตอบโจทย์ให้คนภายในชุมชนตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุได้ใช้งานกันได้อย่างหลากหลายนั่นเอง
ที่ต่อไปนะคะ เราจะนั่งรถบัสกลับไปที่สถานีชินจูกุอีกรอบหนึ่ง แล้วก็นั่งรถไฟไปลงที่สถานีเอบิสุ จากสถานีเอบิสุก็สามารถเดินไปได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีห้องน้ำอีกหลากหลายแห่งเลย แต่เราจะไปทั้งหมดสองที่นะคะ ก็คือทางฝั่งตะวันออกแล้วก็ทางฝั่งตะวันตกนะคะ
เลี้ยวซ้ายยัง
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ
เออ จะถึงแล้วนะ รออีกแป๊บนึง
ห้องน้ำแห่งที่สามนะคะ ตอนนี้เราจากสถานีเอบิสึนะคะ แล้วเราก็เดินข้ามถนน แล้วพี่สาวก็บอกว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาห้ารอบ ก็คือถ้าเกิดแบบใครปวดอุจจาระนะคะ ก็คือแบบกลางทางแล้วล่ะค่ะ ถ้ามันมายากขนาดนี้นะ ยังไม่ถึงอีกเหรอ
เธอดูไม่ออกเหรอว่าข้างหน้ามันคือห้องน้ำแล้วอะ
อ้าว ข้างหน้าเราเหรอเนี่ย
ดูดิ
อันเนี้ยเหรอ
เออ
แผ่นกระดานอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งนะ
อ่ะข้ามถนนตรงนี้
เราข้ามถนนตรงไหนดีล่ะอ๋อเหรอเนี่ยเหรอ
อ่ะเออก็ คอนเซปต์ห้องน้ำอันเนี้ยของเขาอ่ะ คือเขาจะให้แบบมันเหมือนเราไม่รู้ว่ามีห้องน้ำอยู่ตรงเนี้ย
อ้าว จะให้เราเข้าไหมเนี่ย
มันเป็น feeling แบบเหมือนกลมกลืนไปกับธรรมชาติ
อ๋อ
เออเนี่ยคุณน้องสาวเดินมายังไม่รู้เลยว่าห้องน้ำอยู่ตรงหน้าละ
เออ โดนหลอกนะคะ แบบอะไรก็ไม่รู้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ได้
<laughs>
เฮ้ยเขียวแล้ว
เฮ้ยข้ามแล้วข้ามแล้ว
ไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าห้องน้ำตัดมาอันที่สามจะเป็นอะไร
ห้องน้ำเนี่ยคอนเซปต์ก็คืออยู่ในสวนสาธารณะมีสนามเด็กเล่น เขาก็เลยอยากให้เป็นเหมือนแบบเครื่องเล่นเครื่องเล่นหนึ่ง
อ๋อ
ที่ดูกลมกลืนไปเลยแบบไม่ให้รู้ว่ามันคือห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
น่าดูโหโด
และนี่ก็คือห้องน้ำ
เย้เย้เย้ถึงแล้วจ้า
หุยเนี่ยฝรั่งเต็มเลยอะ
ฝรั่งเต็มเลยอีกแล้วนะคะ
นี่ไงเห็นไหมเขาก็มา toilet tour กันทั้งนั้นแหละ
ใช่ ใช่กวนเมื่อกี้ที่เราเจอห้องน้ำที่เราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
น่าจะใช่นะ
ห้องน้ำถัดมาอันนี้นะคะ ใครจะเป็นคนไปเข้าคะ น้องเพิ่งเข้าเมื่อกี้อะ
เดี๋ยวพี่สาวเข้าก็ได้เพราะเมื่อกี้ก็ผ่านมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเหมือนกัน
เออ ใช่ ปวดใหม่แล้วนะ
อืม
วันนี้คือแบบยังไง
เข้าห้องน้ำทั้งวันวันเนี้ย
ใช่
เออ
อ่ะ
อ่ะเล่าประวัติห้องน้ำอันนี้ก่อนดีกว่าห้องน้ำนี้ก็ออกแบบโดยคุณมาซามิจิคาตามายะดีไซเนอร์จาก
เชิญ ก็อินเสิร์ต
Wonder Wall
ครับ
เออตอนแรกนึกว่าแบบเขาอยู่บริษัท Wonder Wall ก็เลยทำเป็นคอนเซปต์เป็น wall ที่มาตั้งหรือเปล่า
เออ ไม่ใช่เหรอ
เออแต่ไม่ใช่คือเขาบอกว่าเขามีคอนเซปต์อย่างอื่นด้วยนะคือเขาแบบเริ่มต้นแบบไปถึงจุดกำเนิดของญี่ปุ่นเลยอะ
ฮะ
ว่าในยุคสมัยโจมงอะ
อ๋อฮะ
เออห้องน้ำสมัยก่อนอะเรียกว่าคาวายะ
คืออะไร
อันนี้เป็นคันจิของคาวายะนะก็คือตัวแม่น้ำกับห้องอะคือเมื่อก่อนห้องน้ำอะเขาจะสร้างอยู่แถวแถวริมแม่น้ำ
แม่น้ำ อือหือ
ก็กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะอย่างนี้คนที่อยู่ปลายน้ำนี่ต้องรับอึจากคนต้นน้ำหรือเปล่า
<laughs> ก็อย่างนั้นแหละ
เออแต่เขาไม่ได้คำนึงถึงตรงนั้นคือเขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับวัสดุการใช้วัสดุก็คือสมัยนั้นอ่ะเขามักจะสร้างจากพวกดินแข็ง
เออ
มีแบบเป็นกิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ยอืมเขาก็เลยเอาคอนเซปต์ตรงวัสดุนั้นอ่ะมาสร้างกับห้องน้ำนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์เป็น
อือหือ
feeling เหมือนเหมือนเป็นก้อนดินแข็งๆอ่ะ
อ๋อ
แต่คือตอนนี้ก็คือใช้คอนกรีตแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นไม้แบบอ่ะมันก็เลยเห็นเป็นคอนกรีตเหมือนเป็นลายไม้
อืม เออ ใช่สวยเนาะ
เออมันก็จะเป็น feeling แบบธรรมชาติหน่อย
นารุโฮโด
เออก็คืออันนี้เป็นคอนเซปต์ของวัสดุเขา
อ๋อ
อืมมาจากประมาณนั้น
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณพี่จะพาไปเข้าห้องน้ำนะคะ
อันนี้เป็นแปลนห้องน้ำที่มีความแบบแฉกๆก็คือถ้าห้องน้ำแต่ละอันก็คือเดินเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เดินอย่างนี้
เออ งงนะ
แล้วก็เดินอย่างนี้
อืม
ก็จะมีเป็นห้องน้ำผู้ชายห้องน้ำดาเลเดโมก็คือใครก็ได้เข้าตรงนี้
เออ
แล้วก็ห้องน้ำหญิงมีความเป็นแชร์
ห้องน้ำชายดูใหญ่ที่สุดยังไงไม่รู้เนาะ
นั่นน่ะสิ
เออ นะ มีพื้นที่เยอะมากเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะคะ จริงๆฉากเนี้ยเป็นฉากที่ถ่ายนานเหมือนกันนะ
โอ้
ในเรื่อง Perfect Day อะ
อ่า
ค่อนข้างแบบว่าใช้เวลาเลย ก็ อย่างที่เห็นนะ วัสดุสวยงามมาก
ใช่พวกนี้คือแบบคอนกรีตแล้วเขาก็จะเป็นไม้แบบที่เห็นเป็นจุดพวกนี้ก็คือเป็นตัวฝั่งไม้แบบลงไปแล้วก็ลายไม้ก็คือเป็นลายไม้จริง
อืม
ๆโอ้สวยนะเนี่ยแบบมีการเล่น
ก็ห้องน้ำปกติ
lighting อะไรอย่างนี้
ตรงไลติ้งก็มา
เออ
ห้องน้ำสะอาดเนาะ
สะอาดมากอ่ะ
ฉากนี้เป็นฉากที่ตัวเอกเนาะก็คือคุณลุงอ่ะ กับหลานเขาหลานผู้หญิงอ่ะแบบเหมือนหนีออกจากบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็มาอยู่กับคุณลุงแล้วก็ตามติดมา ทำงานด้วยเออมาช่วยคุณลุงเนาะก็เหมือนจะมีถ่ายที่ห้องน้ำนี่นะเท่าที่จำได้
อืม
แล้วก็เหมือนแบบคุณหลานก็ช่วยแบบ เหยียบเหยียบไอ้ไม้ถูพื้นอ่ะแต่ทำไม่เป็นอะไรเงี้ยแล้วลุงก็ทำให้เนาะเขาก็มีการถูพื้นถูอะไรตรงนี้ฉากตรงเนี้ย
อ่า อืมห้องน้ำก็เลยสะอาดมากเลย
เออ ใช่ สวยงามนะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นแบบสวนสาธารณะให้เด็กมาเล่น โอ้โห ตอนนี้ก็เป็นแบบวันอาทิตย์พอดีเป๊ะ เด็กเยอะเลยนะ ขนาดเราแบบว่าไม่ค่อยจะรู้จักสถาปัตยกรรมใดๆเท่าไหร่นะ แต่ก็เออ มันเก๋ๆดีนะ ชอบ
มาถึงห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งของเอบิสึนี่คือเป็นเอบิสึฝั่งตะวันออก
อืม
เออ ก็เป็นห้องน้ำอันสุดท้ายแล้วแหละที่เราจะมาพาทัวร์ในวันนี้
ค่ะ มันมีอะไรโดดเด่นคะ คอนเซปต์มันคืออะไร ฉันยังดูแล้วก็งงๆนะคะ
อ่ะ ให้หมุนมาทางนี้ก่อน ตึ๊ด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 
ตืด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 อะไร
นี่เราเห็นสีแดงๆข้างหลังไหม
คืออะไรอ่ะ
ที่ที่เนี่ยเขาเรียกว่า Octopus Park
อ๋อสวนปลาหมึก
เออเป็นแบบสวนปลาหมึกของแบบให้เด็กเล่น
อ๋อ
ห้องน้ำนี้ก็เลยชื่อว่า
ชื่อว่าชื่อว่า
เห็นไหม ชื่อว่า Squid Toilet
<laughs> คือเป็น
เป็นตัว squid ก็คือเป็นปลาหมึกอันที่มันเป็นปลาหมึกกล้วย
ปลาหมึกเหมือนกันอ่ะ เออหมึกกล้วย อันออโตพุสคือหมึกยักษ์
เออ
อ่า
เออ เป็นเหมือนแบบเป็นแม่ลูกกัน เป็นตระกูลเดียวกันอะไรอย่างงี้
เออเออเออ
อ่ะถ้าเราจะเห็นรูปทรงมันก็จะเหมือนแบบมีความดึกดื่นดึกดื่นอย่างงี้เนาะ
เออ ใช่
เออ ที่พามาห้องน้ำเนี่ยเพราะว่าที่เนี่ยคือที่ฉันไปเคยฝึกงานอยู่อ่ะ
อืม
เป็นคนออกแบบห้องน้ำอันนี้เอง
เออบริษัทสถาปัตย์อะนะ
เออใช่ของคุณมากิฟูมิฮิโกะ
อ่า
อ่า คนนี้เป็นศิลปินแห่งชาติของญี่ปุ่นด้วย
อ๋อ
อ่า
ว้ายเลิศ
ใช่ ก็คือจะบอกว่าตอนที่ฉันทำงานอยู่ที่นี่อ่ะ เมื่อสี่ปีที่แล้วอ่ะ
อืม
ยังฉันยังเห็นอันเนี้ยเป็นโมเดลอยู่
อายา
อยู่โต๊ะตรงข้าม
อ่า
อ่า มีคนกำลังนั่งตัดโมเดลอยู่ ฉันไม่ได้ร่วมโปรเจกต์นี้นะ
คนนั้นหล่อไหม
หรอคะ
<laughs> มันไม่ได้อะไรเลยนะคะ
อ่ะ เออ ก็ไม่ไม่เกี่ยว คือเอาเป็นว่ามันเหมือนโมเดลมาก
เออ
เหมือนโมเดลที่ฉันเห็นมากๆเลยห้องน้ำนี้อืม
ใช่ ก็เลยอยากมาเป็นพิเศษใช่ไหม
ใช่อยากมาว่าแบบเฮ้ยของจริงเป็นยังไง เพราะว่าตั้งแต่ตอนที่กลับจากกลับจากญี่ปุ่นอ่ะ
อืม ช่วงโควิด
มันเป็นช่วงโควิดพอดีก็เลยแบบไม่ได้กลับมาที่ญี่ปุ่นอีกเลย แล้วพอรู้ที่คือเขาสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เลิศ
เออ อ่ะ
เดี๋ยวเราพาชมข้างในเหมือนเดิมนะคะ
อืมได้
ครั้งนี้ใครจะเข้าไหม
ไปนั่งก็ได้นะ
<laughs>
เพราะว่าคอนเซปต์ของที่เนี่ย คือเขาบอกว่าอยากให้ห้องน้ำมันเป็นมากกว่าห้องน้ำ
อ่ะแล้วเป็นอะไรได้อีก
อยากให้เป็นศาลาพักผ่อนเพราะว่าที่นี่มันเป็นแบบเป็นสวนสาธารณะ
อือหือ
มีสนามเด็กเล่นใช่ไหม เออเผื่อแบบมีฝนตกอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือตรงเนี้ยมันไม่มีร่มอะไรเลยไง
อ่าฮะ
เออตรงเนี้ยก็สามารถให้ร่มกันฝนได้นั่งพักผ่อนได้
เออ อันเลิศนะ
อ่ะลองเดินไปนั่งดูดีกว่า
เดี๋ยวเราลองไปนั่งกัน ไปค่ะ ตามคุณพี่สาวไปนะคะ อ๋อเนี่ยเหรอเขามีที่นั่งด้วย
ใช่
อยู่หน้าห้องน้ำหญิงเลยนะคะ เออ ก็ดีเนาะ กันฝนได้
กันฝน
แต่ที่นั่งดูตัวตรงมาก
ก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่ที่แปลว่าได้
เออแต่มันก็แอบสกปรกนิดนึง
เออแอบสกปรกนะ <laughs> เราควรจะต้องทำความสะอาดให้เขานิดนึง
นี่ก็คือแปลนของห้องน้ำห้องนี้ มันก็คือจะแบ่งเป็นส่วนๆเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเกาะเกาะเสร็จแล้วก็มีต้นไม้อยู่ตรงกลาง
อืม
ซึ่งทั้งหมดก็จะปกคลุมไปด้วยหลังคาที่เป็นทรงเหมือนแบบปลาหมึก
อ่า
อ่า คือหลังคามันโครงสร้างมันคือแบบว้าวอยู่นะ มันบางมากเลยอะแล้วมันก็ไม่มีโครงสร้างอื่นๆอะคือเขาต้องดัดทำเหล็กมาเป็นรูปนี้ไปเลยอะเออ
อืม
มันคือแบบสุดยอด
อ๋อ เออจริงด้วยเนาะมันดูเป็นแผ่นเดียว
อืม มันคือเป็นแผ่นเดียวทำให้มันไม่รั่ว
เออฉลาดคุณพี่พูดมากเด็กร้องไห้เลย <laughs> นี่เธอห้องน้ำมันเจ๊งแล้วเนี่ย
หลุด
คนพิการล้อหายไปแล้วก็คือคุณห้ามนั่งวีลแชร์เข้ามา
รอซ่อม รอซ่อมก่อนรอซ่อมเพื่อน
ก็บอกออฟฟิศเธอนะว่าต้องไปซ่อมละ
ฝากเพื่อนไปบอกละกัน
ใช่ไปบอกคนหล่อคนนั้นนะ
เออ <laughs>
นี่มีชื่อด้วย
คุณฟูมิฮิโกะมากิเราก็จะเรียกคุณมากิซัง
เธอเคยเจอไหมคนนี้
เคยเขาแบบเป็นปรมาจารย์อะ
อะไรนะ
เป็นเป็นแบบเป็นเหมือนคุณปู่อะ
หรอ
คือปกติกลางวันอะเขาจะชอบมานั่งนั่งแบบเหมือนนั่งหลับเรียกว่านั่งหลับอะนั่งหลับตาอยู่แถวๆตรงที่เด็กฝึกงานกำลังนั่งตัดโมเดลอะ
เออ เออ
เขาอาจจะกำลังคิดงานอยู่อะเหมือนเขาลืมตาเขาก็จะวาดวาดวาดอะไรอย่างเงี้ยเออคือเราก็จะรู้สึกแบบมีความแบบขลังมีคือแบบออร่าของสุดยอดสถาปนิกอยู่อะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะห้องน้ำคือเขาก็จะมาเป็นคอร์ดตรงกลางแล้วมันก็จะแยกเข้าโซนแบบเป็นโซนห้องน้ำสำหรับ
หรอ โอ้โห
universal ห้องน้ำชายแล้วก็มีห้องน้ำหญิงอยู่ตรงนี้
อืม
เขาก็จะมีแบบเออที่ล้างมืออยู่ด้านนอกแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวห้องน้ำโหสะอาดสะอ้านมาก
ก็ปกติเล็กๆเข้าไป
อุ้ยมีไฟด้วยอ่ะพอเราเข้ามาปุ๊บมีไฟทันทีอ่ะ
อุ้ยตกกระจาย โอ้โหส่อง <laughs> ความสกปรกอ๋อเธอฉันนึกออกแล้วห้องน้ำนี้ฉากนี้
เออ อ่า
มันค่อนข้างนานเหมือนกันที่นี่อ่า
อ่า
ก็เหมือนเป็นตอนที่คนที่เป็นตัวประกอบ A ตัวประกอบที่เธอจะเห็นทุกเรื่องนึกพอจะนึกหน้าออกไหมเขาก็เล่นเรื่องนี้ด้วยนะแล้วก็เขาก็แบบมาล้างห้องน้ำขัดนู่นขัดนี่ตรงนี้แล้วก็แบบว่ามีสาวแว้นมาให้
อ่า อ่าอ่า ทำไมอ่ะ
แบบว่าเป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้เออตรงนี้ก็ถ่ายนานอยู่เหมือนกันนะ
เออ
อืมใช่ใช่จำแบบตรงนี้ได้แบบเออเราดูในหนังแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันมันแบบ
สเปซห้องน้ำนี้ดี
ฮ่า
สบายไหม
ก็ดีเหมือนกันเนาะ
เออ
แล้วก็ดูเด็กเล่นไปได้ด้วยฝนก็ทำท่าจะตกก็แบบไม่ต้องกลัวเปียกเลยเป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปทัวร์ห้องน้ำของเรารอบโตเกียวเลยแต่ว่าก็หลักๆคือแค่สี่แห่งเนาะเพราะว่าแค่นี้ก็หมดไปครึ่งวันแล้วค่ะ
อืม อืม ก็จริงๆมันยังมีห้องน้ำอีกประมาณสิบกว่าที่เลยอะประมาณสิบเก้าหรือยี่สิบที่เออ
โอ้เยอะมาก
เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แบบ Toilet Tour โตเกียว
อืม
Toilet โตเกียวประมาณนี้เออเดี๋ยวเราทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ละกันว่าเผื่อใครอยากจะไปตามรอยห้องน้ำอื่นๆ
อืม
คือมันยังมีแบบสถาปนิกดังๆออกแบบอีกมากมายที่เราไม่ได้ไป
เออ
อืม
วันนี้เลือกมาแค่สี่ที่ที่แบบคุณพี่สนใจ แล้วคุณพี่เป็นไงบ้างคะ
อืม
พอได้มาเห็นของจริงแล้ว
ก็รู้สึกแบบเออมันรู้สึกว่าเมืองเขาให้ความสำคัญกับห้องน้ำอ่ะกับพื้นที่สาธารณะได้ดีมากๆอ่ะคืออย่างเมืองไทยอ่ะคิดถึงห้องน้ำสาธารณะคือแบบเราต้องเข้าปั๊มน้ำมันอย่างเดียว
เออ จริง เออ
ใช่ไหม
จริง บี ที เอส อะไรก็เดี๋ยวนี้เริ่ม
ก็ไม่มีห้องน้ำ
เริ่มมีแต่มันเข้ายากเหลือเกิน
อืม
ต้องแบบต่อแถวบ้างล่ะ หรือสถานีนี้เท่านั้นนะ หรือถ้าอยากเข้าจริงๆต้องไปขอกุญแจเขานะ อย่างเงี้ย
เออมันก็ตลกไง
เหนื่อย <laughs>
คือห้องน้ำมันก็ดูเป็นพื้นที่สาธารณะที่ที่เหมือนถ้าเราทำให้มันดีอ่ะมันก็จะช่วยลดอาชญากรรมในเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับเมืองมากขึ้นตอนนี้ที่เราไปแต่ละที่อะคือมันอยู่ตรงที่ที่เป็นแบบชุมชนอยู่เป็นย่านของสนามเด็กเล่นสวนสาธารณะต่างๆมากมายเออมันคือเป็นที่ที่ทำให้คนได้ใช้งานจริงๆอ่ะ
อืม อืม เออ อืม ก็จริงเนาะ
อืม
แล้วเนี่ยเราก็เห็นมาทุกที่เลยเนาะสี่ที่ที่เราไปทุกคนก็ใช้กันจริงๆอะ
อืม
โดยเฉพาะแบบว่าเด็กแบบว่ามาเล่นหรืออะไรเงี้ยเขาก็เข้ากันพ่อแม่ก็แบบดูได้ใช้งานกันแบบว่าสะอาดสะอ้านด้วยนะ
อืม ใช่
เลิศมากเลยอะ
แล้วคุณน้องเป็นไงบ้างแบบมาทัวร์ห้องน้ำคุณพี่นึกว่าอุ้ยมาชิบูย่าจะพามาเที่ยวหรือเปล่าอะมาทัวร์ห้องน้ำแทนเป็นไง
ก็แปลกใหม่ดีค่ะ นี่ขนาดแบบว่าบอกเพื่อนคนญี่ปุ่นเหมือนกันนะว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทัวร์ห้องน้ำเพื่อนทุกคนก็จะแบบฮะคืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออนี่ก็คือแบบคุณน้องเนี่ยได้ดูเรื่อง Perfect Day มาแล้วก็เออคือมันเป็นหนังที่ดีมากนะคือมันแทบไม่มีบทพูดอะไรแต่มันแบบชิลสบายๆดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยๆแล้วก็มีห้องน้ำสวยๆเยอะมากเออตอนนั้นก็แบบว่าดูแล้วก็คิดถึงคุณพี่ตลอดเวลาว่าแบบเฮ้ยอยากจะชักชวนไปตามรอยเหมือนกันนะแล้วก็แบบว่าเฮ้ยจู่ๆก็ใจตรงกันนะ
อ่า อืม อืม ใช่ดีมากเลย
เอ อเลิศอ่ะก็วันนี้ก็คงหอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอกับห้องน้ำเหรอ
ใช่พอหอมปากหอมคอคือให้ไปมากกว่านี้ไม่ไหวแล้ว <laughs> เมื่อยค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปหาข้าวเย็นกินละนะจ๊ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ
อืม ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
โอเนไกชิมัส
โอเนไกชิมัส
สำหรับวันนี้ก็
สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยตุงนะตุงนะตุง
大好き。